สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันแรกของการย้ายหอของแอนนะคะ วันนี้แอนจะพาทุกคนไปพบกับที่นอนสุดคุ้ม ที่เหมาะสำหรับวัยนักศึกษาอย่างเราๆ กับที่นอน PE สาม พับจากแบรนด์ Bedisupreme ราคาของที่นอนรุ่นนี้นะคะ เริ่มต้นแค่เพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และมีถึง สอง แบบให้เลือก แบบที่ หนึ่ง ที่นอนยาง PE สาม พับ หุ้มหนัง PVC สีน้ำตาล ความพิเศษของหนัง PVC ก็คือ สามารถกันน้ำ กันไรฝุ่น ป้องกันคราบสกปรก และทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยค่ะ แบบที่ สอง ที่นอนยาง PE สาม พับ หุ้มผ้าแจ็คการ์ดสีขาว ที่คุณภาพป้องกันไรฝุ่น และมีผิวสัมผัสที่หนานุ่มสบายสุดๆเลยละค่ะ ที่นอนรุ่นนี้นะคะ มีความหนาถึง สี่ นิ้ว และมีขนาดให้เลือกถึง สี่ ขนาด ไม่ว่าจะนอนคนเดียว นอนหลายคน หรือว่าจะใส่กับเตียงนอนเล็ก ขนาดใหญ่ ก็ได้หมดเลยละค่ะ ว่าแล้วก็รีบเข้าไปกดสั่งซื้อกันเลย ที่เว็บไซต์ bedisupreme ดอท คอม ค่ะ